สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมังกร ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีมังกรทุกท่านคะ ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านจะดวงเฮงต้อนรับวันเกิดหรือไม่ แล้วการงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้าง จะติดขัดมีปัญหาไหมมารับฟังกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับฟังดวงก็ขออนุญาตอวยพรวันเกิดให้กับท่านที่เกิดในเดือนมกราคม และชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ ค่ะวันเกิดปีนี้ขอให้ทุกท่านนั้นการงานเจริญก้าวหน้า หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มั่งคั่งและร่ำรวย ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข คนรอบข้างก็ขอให้นำพาแต่สิ่งดีๆมาให้ ขอให้ท่านเป็นผู้เป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ขอให้ท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจมีบารมีเหนือคนทั้งปวง ชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิต ขอให้ท่านนั้นเฮงๆปังๆ ทุกท่านเทินสุขสันต์วันเกิดนะคะ สำหรับท่านใดที่เกิดใน ราศีมังกรหรือว่าเกิดในเดือนมกราคมค่ะ ทีนี้ เราก็มาฟังกันเลยนะคะ เดือนมกราคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้าง เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงนี้ งานจะมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อดีค่ะ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา หรือแม้แต่งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงเดือนนี้ท่านจะทำสำเร็จในที่สุด ปัญหาต่างๆก็จะได้รับการแก้ไข เป็นช่วงที่ท่านบ้างงานแต่งกับงานนะคะ จะมีอะไรให้ท่านต้องทำอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีเรื่องให้ท่านรีบเคลียร์ให้จบ เปิดงานมาก็เริ่มยุ่งเลยทันทีค่ะ ท่านมีดวงจะได้ทำงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ บางท่านก็เริ่มต้นใหม่กับที่ทำงานใหม่ได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆ หรือหัวหน้างานคนใหม่ หากท่านอยู่ที่เดิม เพื่อนร่วมงานบางคนจะหายไป บางท่านก็เริ่มทำอะไรใหม่ เช่น เริ่มต้นทำอาชีพที่ชอบ ผันตัวเองมาทำงานอของตัวเอง ไม่ต้องเป็น พนักงาน หรือว่าไม่ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่น หรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ บางท่านยุ่งหลายด้าน พอเริ่มรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนั่นเองค่ะ และงานประจำที่ท่านทำอยู่นะคะ ท่านก็จะมีหน้าที่ภาระความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น จะมีงานแก้งานซ่อม หรือมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา จะมีการหยุดงานบางงาน เพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่าด้วยนะคะ มีดวงได้ทำงานที่ไม่อยากทำแต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ช่วงนี้ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ งานเพิ่มขึ้น ท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำเป็นช่วงที่ท่านจะคุ้มค่าเหนื่อย งานพิเศษ ที่ท่านทำบางงานจะมีรายรับมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ท่านอยากได้เงินจากตรงไหนให้ท่านลงมือทำนะคะ ชาวราศีมังกร เพราะท่านจะทำสำเร็จงานให้โชคให้ลาภ ท่านใดที่ทำมาค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการ service รับจ้างรายวัน เป็นช่วงที่งานเพิ่มขึ้น และท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขาย ช่วงนี้ยอดขายเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ลูกค้านิยมชมชอบ เหมาะแก่การกระตุ้นยอดขาย หรือหากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ก็ขอให้ท่านลงมือทำนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงจะได้ออเดอร์พิเศษได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกัน ลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมา ข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงาน ช่วงนี้งานของท่านจะราบรื่นขึ้น มีข่าวดีจากการติดต่อเรื่องที่สำคัญสำคัญ เป็นช่วงที่ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ แก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ดี ที่สำคัญ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลัง สิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นหลายครั้ง ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะ ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาด ท่านพูดอีกอย่างคนฟังจะแปลเป็นอีกอย่าง หรือเข้าใจอีกอย่าง ข้อนี้สำคัญมากๆ โดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวารทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ต้องคุยเรื่องที่สำคัญหรือทำงานกับคนหมู่มาก หากมีปัญหาให้ท่านรีบเคลียร์ให้จบในช่วงระยะเวลานี้ อย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาดสำหรับการทำงาน ข้อดีคนจะช่วยคนจะช่วยเหลือท่านดีขึ้นนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรดวงการงานเปิดการเงินเปิดด้วย ท่านจะมีข่าวดีๆ มีโชค มีลาภด้านการเงิน ท่านมีดวงได้เงินพิเศษซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่ได้ได้รับเป็นประจำ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ได้เงินที่ท่านรอคอย ไม่ว่าท่านจะรอคอย เงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม หากที่ผ่านมาท่านหมุนเงินหนักมาก ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นนะคะ มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆ ที่ท่านมีอยู่นั่นเองค่ะ จะมีเหตุการณ์ให้ชาวราศีมังกรได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายซื้อมาขายไป รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นเป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ และหากท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆนะคะ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงลงทุน มีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลัง โดยเฉพาะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ทุกเรื่อง มีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์หรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ หรือ ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านติดขัดมีปัญหาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้หลักๆมักจะมาจากงานจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองข้อดีนะคะช่วงนี้ ข้อดีของท่านเลยล่ะช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่ๆด้านการเงินเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มมีดวงได้สิ่งของ ซึ่งเป็นสิ่งของที่ท่านตั้งใจที่จะซื้อหรือมีคนนำมามอบให้สิ่งของบางอย่างอาจจะไม่มีมูลค่าแต่จะมีคุณค่าทางจิตใจเป็นช่วงที่ท่านมีคนนึกถึงซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากบางท่านจะได้สิ่งของมีค่ามีราคาแพงๆด้วยมีดวงได้สิ่งของที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เช่นจับฉลากลุ้นรางวัลได้สิ่งของราคาแพงๆเฉยเลยซึ่งท่านเองก็คาดไม่ถึงว่าจะได้ด้วยนะคะช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยเครียดเรื่องของการเงินหมุนเงินได้คล่องขึ้นบางท่านก็จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะช่วงนี้การเงินของท่านยังคงเป็นเงินหมุนได้มาจ่ายไปเพราะภาระค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารคนรอบข้างจะเพิ่มสูงขึ้นหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อด้วยมีเหตุให้เสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่เพิ่มขึ้น หรือไม่ก็พบปะผู้คนกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ และบางท่านก็หมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวและจะมีค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นจะมีสิ่งของภายในบ้านบางอย่างชำรุดพังเสียหายหรือว่าต้องส่งซ่อม สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้แต่ในขณะเดียวกันสิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะพังกลับพังนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวหรือเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณระวังเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มีปัญหาแต่ว่าโดยภาพรวมการเงินของท่านจะหมุนเงินได้คล่องมีเงินได้ ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้ท่านสามารถทำบุญได้ทุกรูปแบบขอเพียงท่านตั้งใจที่จะทำบุญและที่สำคัญมากน้อยไม่สำคัญเลยค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะจะได้เป็นสิริมงคลแต่หากท่านไม่มีโอกาสที่จะทำบุญก็สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ปกปักรักษาและคุ้มครองท่านนั่นเองค่ะค่ะขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะหากท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังคาดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นสวัสดีค่ะ